สวัสดีแฟนบอลทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ กับช่องบิวโอเล Channel วันนี้ขอเสนอข่าวประจำวันที่ 14 พฤษภาคม ทางด้านเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันแล้วว่าอาหมัด ดิยัลโล่เป็นส่วนหนึ่งของทีมสู้ศึกในฤดูกาลหน้าแข้งวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ระหว่างที่ถูกปล่อยไปเล่นกับซันเดอร์แลนด์สโมสรในแชมเปี้ยนชิพด้วยสัญญายืมตัว โดยทำไปแล้ว 13 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 37 เกมรวมทุกรายการ ช่วยให้ทีมของโทนี่โบเบจบอันดับ 6 ของตารางคว้าตั๋วเพลย์ออฟเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก และก่อนหน้านั้นมีรายงานว่าดิยัลโลจะได้รับเชิญให้เข้าร่วมชมเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 3 มิถุนายน โดยเอริค เทนฮากพร้อมที่จะให้โอกาสให้กลับมาอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้า แน่นอนว่าเราปล่อยยืมให้ผู้เล่นเหล่านี้ให้พวกเขาได้พัฒนาก้าวหน้า เพื่อนำพวกเขากลับมา นั่นคือเป้าหมายของการปล่อยยืมตัวของเอริค เทนฮากนั่นคือเป้าหมายของการยืมตัวเอริค เทนฮากกล่าว และเราเชื่อมั่นในตัวพวกเขาอย่างเต็มที่ในเรื่องของวิธีที่เราให้คำปรึกษากับพวกเขา ดังนั้นเราติดตามผลงานและมีการสื่อสารกันอยู่ตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางดาร์เรน เฟลตเชอร์ที่ลงทุนอย่างมากในกระบวนการนี้ และเป้าหมายคือการนำพวกเขากลับมาในฐานะผู้เล่นที่ดีขึ้น และมีประสบการณ์มากขึ้น ครับสำหรับเอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ยืนยันแล้วว่าจะนำตัวของกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของทีมในฤดูกาลหน้านะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเราสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ